วันนี้ก็จะมีการเปิดให้ร้านค้าผูกกับแพลตฟอร์ม Food Delivery ได้นะคะ ก็คือนี่เป็นน่าจะเป็น เรื่องใหม่นะคะที่เราจะได้ใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันที่พวกสั่งซื้ออาหารต่างๆนะคะ มี Grab Food Line Man Shopee Food Robinhood อันนี้คือแพลตฟอร์ม Food Delivery 4 เจ้าที่เข้าร่วมโครงการกับคนละครึ่ง plus นะคะ วันนี้เขาจะเปิดให้ร้านค้าที่ ส่งอาหารผ่านแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยลงทะเบียนได้ แล้วเราซึ่งเป็นผู้ใช้ซึ่งเป็นผู้บริโภคนะคะ ซึ่งเป็นลูกค้าจะสามารถเริ่มใช้งาน Food Delivery ที่จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้คือวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะคะ วันนี้ก็เลยมาบอกกล่าวกันบอกกล่าวเตือนไปยังพ่อค้าแม่ขายต่างๆนะคะ ที่อยากจะเพิ่มยอดขายของตัวเองก็ไปสมัครได้เริ่มต้นวันนี้วันแรกตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มนะคะ แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขหลายอย่าง แล้วก็รวมถึงวันนี้จะมาบอกวิธีการในการใช้ของผู้ใช้บริการลูกค้าอย่างเราด้วย เพราะว่าหลายคนนะคะ เอาคนละครึ่ง plus ธรรมดาก่อน คนละครึ่ง plus ธรรมดาเนี่ยหลายคนอาจจะ ลืมไปเพราะว่าไม่ได้ใช้คนละครึ่งในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอนนั้นก็หลายปีมาแล้ว อาจจะหลงหลงลืมไปบ้าง อย่าลืมนะคะว่าพอคุณลงทะเบียนได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เติมเงินเข้าไปในแอปเป๋าตังใช่ไหมคะพอเติมเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะอย่าลืมอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะคะ เติมเงินเสร็จปุ๊บ ก่อนที่คุณจะใช้ พอคุณเข้าไปในแอปเป๋าตังปุ๊บอย่าลืมกดเข้าไปที่แบนเนอร์คนละครึ่ง plus ก่อนที่จะสแกนนะคะพอถ้าหากว่าไม่กดเข้าไปในแบนเนอร์คนละครึ่ง plus แล้วคุณกดสแกนเลยผ่านแอปเป๋าตังปกติ อันนั้นคือจ่ายเต็มนะคะ อันนั้นคือไม่ได้จ่ายผ่านคนละครึ่ง plus นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ใช้งานปกตินะคะ อย่าลืมนะ เข้าแอปเป๋าตังเสร็จปุ๊บ กดเข้าไปที่แบนเนอร์คนละครึ่ง plus ก่อน พอกดเข้าไปปุ๊บ ก็สแกนจ่ายตามปกตินะคะ แล้วก็ตอนจ่ายเนี่ยก็มันก็จะขึ้นราคามาก็เช็คให้ถูกต้องว่านี่คือจ่ายคนละครึ่งจริงหรือไม่ ถ้าเป็นราคาคนละครึ่งอันนี้คือถูกต้อง ถ้าเป็นราคาเต็มแปลว่าอาจจะยังทำไม่ถูกต้องตามขั้นตอน เอ๊ะ ลืมเข้าไปในแบนเนอร์คนละครึ่ง plus หรือเปล่า อันนี้สำคัญนะคะ ไม่งั้นเนี่ยต้องจ่ายเต็มนะคะอ่ะทีนี้ สำหรับ คนละครึ่ง plus ที่ผูกกับแพลตฟอร์ม Food Delivery นะคะ มีเงื่อนไขกรณีของร้านค้านะคะ กรณีที่คุณขายอาหาร คุณจะต้องผูกกับแพลตฟอร์ม Food Delivery ได้เพียงรายเดียวเท่านั้นนะคะ เลือกเลยนะคะว่าจะเลือกเจ้าไหนมี Grab Food Line Man Shopee Food แล้วก็ Robinhood นะคะอันนี้กรณีของคนขายนะคะ แล้วก็ สำหรับผู้ใช้งานลูกค้าอย่างเราๆจะเริ่มใช้ได้ในวันที่ 7 พฤศจิกายน อันนี้กรณีของ Food Delivery นะคะ แต่ถ้าเป็นซื้อของกินของใช้ตามปกติเนี่ย อันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ใช้ได้แล้ว แต่ถ้าเป็น Food Delivery เริ่มใช้ 7 พฤศจิกายน 68 เป็นต้นไป วิธีการใช้ก็เข้าไปในแอปเป๋าตังเหมือนเดิม และกดแบนเนอร์ อย่าลืมกดแบนเนอร์ ในแบนเนอร์จะเขียนว่า Food Delivery slash คนละครึ่ง plus อย่าลืมเข้าไปตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วคุณค่อยเลือกแพลตฟอร์มที่คุณต้องการ เช่น คุณอยากจะซื้อข้าวผัด ร้านนี้ผ่าน Grab Food นะคะ หรือผ่าน Line Man ผ่าน Shopee Food ผ่าน Robinhood ก็แล้วแต่ แอปเนี่ยมันก็จะเชื่อมเข้าไปยังแพลตฟอร์ม Delivery ที่คุณเลือกทันที เพื่อที่จะค้นหาร้านที่มีสัญลักษณ์คนละครึ่ง plus แล้วคุณก็เลือกเมนูอาหารตามปกตินะคะ จากนั้นก็จ่ายค่าส่ง ค่าส่งเนี่ยคุณต้องจ่ายเต็ม แต่ถ้าเป็นคนละครึ่ง plus จะช่วยจ่ายเฉพาะค่าอาหารเท่านั้นนะคะ พอคุณจ่ายค่าส่งเรียบร้อย แอปจะส่งการแจ้งเตือนกลับไปที่แอปเป๋าตังเพื่อให้คุณชำระค่าอาหารหรือเครื่องดื่ม โดยจ่ายครึ่งหนึ่งนะคะ ผ่าน G Wallet แล้วต้องจ่ายภายใน 5 นาที จากนั้นก็กด รหัสยืนยันตามปกติ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะคะ โดยคุณจะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกให้ได้ภายในวันที่ 11 พฤศจิกายน เวลา 5 ทุ่มนะคะ ต้องไม่ลืมนะ ใครยังไม่มีโอกาสได้ใช้ 11 พฤศจิกายน 5 ทุ่ม ต้องใช้แล้วค่ะ ถ้าหลังจากนี้ระบบก็จะตัดสิทธิ์คุณไปโดยอัตโนมัตินะคะ นี่เป็นสิ่งที่ห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะคะ ว่าอย่าลืมกดเข้าไปที่แบนเนอร์ Food Delivery หรือคนละครึ่ง plus ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ดำเนินการไปตามขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วก็ร้านค้าต่างๆ เมื่อคุณสมัครแล้ว อย่าลืมนะคะว่าการเข้าไปร่วมโครงการนี้จะทำให้เกิดลูกค้าเพิ่มปริมาณมากขึ้น จำนวนกี่เท่าวันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ก็เห็นในโซเชียลมีเดียหลายร้านก็แบบหมดแรงเลยอะ่ะ คือพอแบบของหมดหรือว่าตลาดปิดหรืออะไรก็แล้วแต่หมดแรงเพราะว่าลูกค้ามาใช้กันแบบกระหน่ำมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมรองรับเลยนะคะ เตรียมรองรับปริมาณของลูกค้าที่จะเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นั้นก็เห็น แม่ค้าหลายๆท่านเนี่ยนะคะที่ตลาดที่ไปใช้บริการมา ก็มีการวางวิธีการก็คือว่าคนทำก็ทำในขณะที่อีกคนนึงก็จะทำหน้าที่ในการที่จะ ยื่นQR code ให้กับลูกค้า เพราะถ้าหากว่าทำไปยื่นไปทำไปยื่นไปลูกค้าต่อแถวยาวมากเลยนะคะ ลูกค้าก็จะอารมณ์เสียได้นะคะ ถ้าหากว่ารอนานยุคนี้คนรอนานไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่